ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้จะทำเมนู มังสวิรัติ วันนี้วันศุกร์นะครับเราไม่ทำจะทำเมนูมังสวิรัตินะทุกคน นี่ อันนี้เห็ด อันนี้ก็ดอกหอมนะ จะผัดดอกหอมใส่เห็ดแล้วก็ เราจะใส่เต้าหู้ เต้าหู้วันนี้นะเมนูวันนี้นะครับ ผัดดอกหอมใส่เห็ดแล้วก็ใส่เต้าหู้นะครับเราจะไปทำกันและขั้นตอนทำง่ายๆนะทุกคนเมนูนี้นะไปทำกันครับ แล้วก็เอาเห็ดได้เห็ดมาโหเห็ดสวยงามมากเลยทุกคน แล้วก็ตัดรากออกนะครับ แล้วก็ทิ้งนี่ เห็ดสวยงาม นี่ดอกหอมนะทุกคนดอกหอมนะครับ แล้วก็จะทุบๆหน่อยนะทุกคน หั่นเป็นข้อๆนะ เดี๋ยวเราจะใส่ประมาณนี้นะทุกคน ใส่รวมกันเลย เต้าหู้ก็เราก็จะแยกเอาไว้ก่อนนะ กระเทียมเราก็ทุบๆหน่อยนะทุกคน ใส่ไปละเอียดนะครับ พริกก็ทุบๆหน่อยทุกคน
ให้ละเอียดนะครับ
เดี๋ยวขั้นตอนไปผัดนะครับทุกคนไปกัน ติดเตาแล้วเราก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน ผัดพริกให้หอมก่อนนะ ว้าว หอมมาก น่ากินมาก แล้วก็เอาดอกหอมลงเห็ดด้วย น่ากินที่สุด แล้วก็อ้อเยียแล้วก็อ้อเยีย น่ากินมากเลยนะทุกคนดูดิ ว้าว ก่อนเราจะปรุงเครื่องนะเราก็ใส่น้ำซุปหน่อยนะทุกคน ว้าว เราใส่น้ำมันหอย2 กระบวยเลยนะ2 ช้อนเลยนะ ซอสฝาเขียว1 ช้อน1 กระบวยนะครับ รสดีครึ่งช้อนโต๊ะนะครับทุกคน น้ำตาลทรายก็ครึ่งช้อนโต๊ะเลยนะ เป็นอันที่เรียบร้อยเราก็จะใส่เต้าหู้นะทุกคน เต้าหู้ ทุกอย่างสุกแล้วเราก็จะปิดไฟนะครับ ว้าวน่ากินมากน่ากินที่สุด เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่จานเลยนะครับทุกคนโอ้น่ากินมากๆเลยนะเนี่ย วันนี้ก็ได้ไปหนึ่งเมนูแนะนำนะครับทุกคนผัดดอกหอมใส่เห็ดใส่เต้าหู้นะครับ เราก็ไปทำดูอร่อยมากเลยนะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะทุกคนกดติดตามมานะเวลาลงคลิปใหม่ๆก็ จะได้แจ้งเตือนนะครับลาแล้วครับสวัสดีครับผม